พี่ไนท์ซ่อมอะไรลูก
ฟันพัน
อะไรมันพังลูก
ตัวนี้แหละ
อันไหนคะ อ๋อ มันพังยังไงลูก โอ้ย ได้ไหมอะคะ
ฮะ
ได้ไหม ไหนแม่ดูสิ อ๋อ
ได้แล้ว
ได้ยังคะ ได้แล้วเหรอ
ต้มได้แล้ว
ซ่อมได้แล้ว
เอา ว่าจ้า
อ๋อ อ่ะค่อยๆค่อยๆทำ ต้องค่อยๆทำใช่ไหม เอาอะไรเอาฝาปิดกันลูก เอาฝาปิด เปตัวนี้ตั้งแต่ตอนไหนอะคะ เปตัวนี้ตั้งแต่ไหนตอนไหนอะคะ ตอนไหนเด็กๆเลยเหรอคะ
ค่ะ
ไหนเอามาซ่อมเหรอ
ค่ะ
เปตัวเนี้ยไหนเอามาซ่อมเหรอคะ
แม่ค่ะโทรมา
ไม่มีใครโทรมาค่ะ อารีบซ่อมค่ะ ได้ไหมวันนี้ได้ไหม จะได้ไหมวันนี้ อะไหนตรงไหนคะ
มี เล็กวัน ประมาณ ถึงมาได้เลย
ดึงไม่ได้เลย อ๋อ มันไม่มีเสียงเลยเหรอลูก อ๋อ น่าจะถ่านหมดเนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ถ่านมันหมดแล้ว เดี๋ยวนายต้องไปซื้อถ่านมาใส่ใหม่ โอเคไหม ถ่าน
หมุนหมุน
ใช่
หมุน เหมือนโล
อือฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อนะ ซื้อที่ไหนลูกถ่านอะ
มารู้
เซเว่นไหม เซเว่นได้ไหมคะ
แผ่นเว่นมีแต่ เหมือนแต่ รูดตรง เหมือนที่ เป็นแบบ นี้
เหรอคะ
แบบนี้นะ
อ๋อ อันนี้เราต้องใส่ถ่านแบบไหนอะคะ
เล็กๆ
อ๋อ ถ่านเล็กๆ เอาถ่านนาฬิกา ถ่านนาฬิกา ถ้างั้นเดี๋ยวเรา
ซื้อมาจากไหน
ไปซื้ออยู่ร้านนาฬิกาก็ได้ โอเคปะ โอเคปะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราเก็บก่อน พรุ่งนี้เราค่อยไปซื้อ โอเคไหมครับ ยังไงเราใช้ถ่านนี่ไงลูก ถ่านนาฬิกา แบบนี้
ต้ม
จมต้มถ่านนาฬิกาไง
เอาสารนา
เอาใส่เข้าไปเลย
เปิดผ้าโลดนี้ฮานาจม
ให้นายซ่อม อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้ออีกนะลูกนะ โอเคไหมคะ เดี๋ยววันนี้เอาใส่ไว้ก่อน แป๊บนึงทำยังไงอะ
ปรับด้าน
กลับด้าน
อ้าว
ได้ไหม
เอาวัน นี้สาธุ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้ออะไรกันคะ
ทาน
ถ่านพรุ่งนี้เราไปซื้อถ่านกันเนาะ
เหมือนรู้
หรอพี่เหนือมาเอาใส่ให้น้องหน่อยลูก เอานี้ใส่ให้น้องหน่อยเร็วไปช่วยน้องหน่อย ซ่อมซ่อมซ่อมเร็วช่วยกันซ่อม ไอพี่เหนือช่วยเอาพี่เหนือช่วยนิดนึงพี่เหนือช่วยก่อน
ทุกอย่างดีหมดไม่ดีตรงปากไม่ห้อยคอยนั่นเอง ประโยคเดียวเอง
โอ้หมุนหมุนหมุนใส่เลยเก่งมากเลยซ่อมก็เป็นด้วย ได้ยัง ได้ยังคะ เก่งมาก โอเค เป็นช่างประจำบ้านเลยเนาะ
เสร็จแล้ว
เสร็จยังคะไหนลูก ว้าวเยี่ยมเอาเยี่ยมกัน เยี่ยมบ๊ายบาย